สวัสดีค่ะ มาเที่ยวเขื่อนอีกแล้วค่ะ <chuckles> ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นสนามหญ้า สิเป็นป่าไม้ค่ะ จ้ะ เขียวดีค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็ ก็ อ่า เป็นวันหยุดค่ะเนาะ ค่ะเนาะ อ่า เขาเจ้าก็มาปิกนิก ปูสาดนั่งกินข้าว จ้ะ วันหยุดพักผ่อนกับครอบครัว นั่นเหลียวเห็นอยู่หั้นก็สิเป็นสันเขื่อนค่ะ จ้ะ อืม เขียวค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดดี ทั้งต้นไม้ทั้งหญ้าค่ะ สะอาด จ้ะ นี่ก็สิเป็นเส้นทาง มันสิเป็น อ่า ทางรถแล่นเข้าไปได้ค่ะ จ้ะ เข้าไปนั่นก็สิเป็น เป็นป่าค่ะ แต่ว่า แต่ว่าก็บ่แม่นป่าดอก สิเป็นสนามหญ้า แต่ต้นไม้มันสิหนาสิหลายจั่งซี้ อือ ขี่เข้าทางนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ สันเขื่อน อืม ค่ะ สวนเขื่อนอุบลรัตน์ จ้ะ ก็เป็นบริเวณหม้องจอดรถเนาะค่ะเนาะ อืม นี่ก็สิเป็นร้านอาหารค่ะ ผู้ใดสินั่งกินอยู่โต๊ะก็ได้ อ่า ผู้ใดสิปูสาดนั่งกินสนามหญ้าก็ได้ค่ะ เพิ่นสิมีสาดให้ ก็สั่งแนวกินค่ะ ซุมนี้ก็ปูสาด <chuckles> พ่อกับลูกนั่งท่าอยู่หั้น เออ สั่งอาหารให้เพิ่นไปส่งค่ะ อือฮึ น้องเขาเขาเจ้ากำลังสิเอาอาหารไปส่งค่ะ ค่ะ น่าสิแม่นโต๊ะนี้ มีปลาเผาพร้อม น่าสิแม่นสาดเจ้าของค่ะ <chuckles> ว้าย ค่ะ สวยๆ เขียวขจีร่มรื่น อ่า โอ๊ย หอมปลาเผา <chuckles> สั่งปลาเผาค่ะ ตำลาว ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ขนมจีนน้ำปลาคนน้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เนื้อทอดข้าวเหนียวให้เพิ่นจ้ะ มาค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ นั่งอยู่หั้น ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิลงสาดเจ้าของบ่ มีสามสาดอยู่ใกล้ใกล้กันหั้น อากาศดีค่ะ หม้องใดมีต้นไม้มีน้ำจ้ะ อากาศดีเบิด อือ อือ เอาล้างมือกินข้าวซะลูกเร็ว ฮะ ฮะ
Ein bisschen heiß.